เจอกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปรู้จักแอร์ที่อยู่ภายในอาคารเป็นยังไง แล้วก็ภายนอกอาคารเป็นยังไง วันนี้ก็คือจะพามาดูในมันจะเป็นออฟฟิศคอนเทนเนอร์ที่วิศวกรหรือว่าตามไซต์งานใช้กันนะฮะ ก็ไม่ต่างอะไรจากแอร์ตามบ้านทั่วๆไปนะครับผมก็คือจะมีส่วนที่อยู่ข้างในอาคารก็คือเป็นตัวทำความเย็นอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็ตัวตัวคอยล์ร้อนข้างนอก ซึ่งจะทำความรู้จักอีกทีหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวที่อยู่ภายในอาคารก่อนว่าเป็นยังไง เชิญเลยครับ เข้ามาในห้องนะครับผมก็จะมีรีโมทนะครับผมปกติอยู่แล้วแอร์ตามบ้านจะมีรีโมทหรือไม่ก็เป็นไอตัวเบรกเกอร์ที่จะ ยกสวิตช์ขึ้นเพื่อที่จะเปิดแอร์นะครับผมตอนนี้แอร์เนี่ยกำลังทำงานอยู่นะครับผมพอเข้ามาในห้องเนี่ย ทุกยี่ห้อก็ก็ก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะผมก็คือสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คือจะมีรีโมทหรือไม่ก็เบรกเกอร์ตัวชุดนี้นะก็คือเป็นชุดเขาเรียกว่าคอยล์เย็นนะครับผมหรือว่าตัวที่ให้ความเย็นในห้องนะครับผมจะอยู่ในส่วนของภายในอาคารแล้วก็ไอ้ที่เราจะล้างก็คือเป็นชุดนี้แหละครับผมเพราะว่าเรื่องความสกปรกเนี่ยจะอยู่ข้างในเวลาแอร์ทำงานเนี่ยก็คือว่าแอร์จะดูดลมที่อยู่ในห้องนะครับผม ไปข้างหลังตัวแอร์นะครับผมแล้วก็คือก็เป่าลมออกมาผ่านไอ้ตัวคอยล์เย็นนะครับผมแล้วก็ โดยข้างในจะมีพัดลมแล้วก็คือเป่าลมออกมาผ่านคอยล์เย็นแล้วก็คือลมเนี่ยก็คือจะนำความเย็นจากไอ้ตัวคอยล์เย็นเนี่ยเข้ามาในห้องตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบเจ็ด องศา ยี่สิบแปด องศา เมื่ออุณหภูมิห้อง ได้ตามที่เราต้องการนะครับผมแอร์เนี่ยก็คือจะมีระบบ ตัวเช็คอุณหภูมิก็คือตัววัดอุณหภูมินะผมพอพอได้อุณหภูมิที่เราต้องการเสร็จปุ๊บแอร์ก็จะตัดอันนี้เบื้องต้นก็ก็จะเป็นอย่างนี้นะเรื่องการทำงานแล้วก็ ในส่วนของคอร์สเนี่ยก็คือว่าโอเคเราจะบอกวิธีว่าโอเคเนี่ยการถอดแอร์การล้างแอร์ไอตัวชุดข้างในเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างเราจะทำให้ดูอย่างละเอียดนะครับผมโอเคเบื้องต้นในในส่วนของไอตัวส่วนทำความเย็นภายในอาคารมีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกว่าไอตัวคอยล์ร้อนข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีหน้าที่อะไรเชิญครับ อ่าโอเคครับออกจากห้องมาก็เดี๋ยวไปดูเลยว่าโอเคไอตัวที่อยู่ข้างนอก หน้าตาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะแอร์ยี่ห้อก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แล้วก็คือหลักการทำงานก็จะเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าชุดระบายความร้อนข้างนอกนะผมแล้วก็ตัวข้างในเขาเรียกไอชุดทำความเย็นเนาะไอตัวตัวข้างนอกเนี่ยมีหน้าที่อะไรก็มีหน้าที่ ดูดสารทำความเย็น จาก ชุดภายในอาคารนะผมเข้ามาในนี้แล้วก็คือระบายความร้อนออกจากไอตัวสารทำความเย็นนะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คืออัดเข้าไป โดยที่มีตัวข้างในที่ทำในการอัดตรงนี้ก็คือเขาเรียกคอมเพรสเซอร์เนาะอัดสารทำความเย็นอ่ะย้อนกลับเข้าไปไอชุดที่อยู่ทำความเย็นภายในอาคารอ่ะแล้วก็คือก็วนลูปอย่างนี้นะครับผมเหมือนเดิมไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องล้างทำความสะอาดหลังจากที่เราใช้งานไปสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยพอใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยเอ่อมันจะมีพวกฝุ่นละอองหรืออะไรต่างๆที่ไปจับอยู่ที่แผงระบายความร้อนนะครับผมแล้วก็ทำให้การระบายความร้อนอ่าของไอออกจากไอตัวสารทำความเย็นเนี่ยได้ไม่ดีก็เลยทำให้อ่า แอร์ข้างในเนี่ยก็คือทำความเย็นได้ไม่ค่อยดีเหมือนกันก็คือจะทำให้ตัวระบบเนี่ยคือทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะให้ อุณหภูมิภายในห้องอ่ะได้ตามอุณหภูมิที่เราต้องการก็เลยว่าทำให้แอร์น่ะทำงานไปเรื่อยๆก็เลยไม่หยุดสักทีหนึ่งกว่ากว่าที่จะได้อุณหภูมินั้นก็ก็จะทำให้ แอร์น่ะคือกินไฟมากขึ้นตัวนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่าโอเคเนี่ยคือเราจะล้างตัวนี้ทำความสะอาดตัวนี้ยังไงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดน่ะจะดูกันในคลิปต่อไปคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ